ภะคะวะโตอะระหะโต ปัทมากังวันเทธัมมังวันเท ทุติยกัง ชายคเนสา เทวามหาเทวารทวนกาโกคระเค สันตกเรสวาเอกทันตาทยาวันตา ทีปูชาประสิทธิเม เทวาน เบื้องซ้ายลูกจะวายพระนารายณ์สีวาลูกจะวายเท้าจตุภาคผู้ทรงมหา
เดี๋ยวท่านก็ปักที่เครื่องสังเวยตามสะดวก แต่อยากตรงขนมอยากให้เอ็นทูบนิดนึงเดี๋ยวลูกช้างจะได้ใจ ให้โชคดีมีสายชัยตลอดช้างจะขอเป็นลูกช้างใช้บริการไม่ค่อยได้ที่ทูบมาลงเนาะเอ็นทูบนิดนึงปักที่ไปสีก็ได้ครับเพราะถือว่าเป็นปริมณฑล ให้การบริหารจัดการสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงเรื่องลือ
ทุกท่าน ท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมาชิกองค์กรทุกท่าน แล้วก็คณะเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับและ
การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย กับกระผมนายสมศักดิ์พุ่มชื่นนายกเทศมนตรีเมืองศรีสัชนาลัยในนามตัวแทนผู้จัดงาน ขอกราบขอบพระคุณ ท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานและสักการะพญาลิไทยประจำปี 2567 ในครั้งนี้ และสุโขทัยคำว่าโอยหมาย
อย่างเป็นอย่างยิ่งนะครับในงานสักการะ พญาลิไทยประจำปี
นะคะ
เรียนเชิญท่านเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นะครับนายอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับและท่านนายกสมศักดิ์พุ่มชื่นนายกเทศมนตรีเมืองศรีสัชนาลัยให้เกียรติถวาย
ลำดับนี้ค่ะท่านเอกสิทธิ์วิไลศิลป์ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านสมบูรณ์วงศ์
ลำดับต่อไปนะครับ
หนู
ขอเรียนเชิญ
หนู
ท่านพันตำรวจเอกสิริพงษ์เกียรติธนากรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีสัชนาลัย
รัตนโชติเจ้าคณะตำบลหาดเสี้ยวค่ะ นกธรรมวโรเจ้าอาวาสวัดเชิงคีรีค่ะ รูปที่เกิดค่ะ ท่านเจ้าของสังฆรัตนะคะเรียนเชิญทุก